บัดนี้เป็นครั้งที่ สิบเก้า ตรงกับวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่ข้าพเจ้านางสาว Sumonta Yaemprayong เลขที่ ศูนย์สี่สี่ ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชา แด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจกิริยาคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena so etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณิโกนาโถติอาทิกาคาถา มหาการุณิโกนาโถ อัฏฐายะสัมภปาณินัง ปุเรตวาปารมีสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถหิตายะสัมภปาณินัง ปุเรตวาปารมีสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัสสัพพุปัทวามหาการุณิโกนาโถสุขายะสัมภปานินังปุเรตวาปารมีสัพพะปะโตสัมโพธิมุตตมัง เอเตนะสัจวัชเชนะมาโหนตุสัพพุปัทวา มาบทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสุตัง เอกังสมยัง ภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเกนะสัตถิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะละหันเตหิทัสสะอิจาโลกาธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายาภิกขุสังฆจาอาตโกจตุนังสุตาวาสกายิกานังเทวานังเอตทะโหสิอายังโขภควาสักเกสุวิหารติกปิลวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัจจมเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะละหันเตหิทัสสะอิจาโลกาธาตุหิเทวตาเยภุเยนะสนิปติตาโหนติภควันตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจะยานุนามยัมปิเยนะภควาเตนุปสังกัมเมยามะอุปสังกัมมิตวาภควโตสันติเกปัจเจกหาสาภาเสยยามาติอทโคตาเทวตาเสยยะถาปินามาภลวะปุริโสสัมมิทิตังวาพาหังปะสาเลยยาปสาลิตังวาพาหังสัมมิเชยาเอวาเมวะสุทาวาเสสุเทเวสุอันตรหิตาภควโตปุระโตปาตุละหังสุอทโคตาเทวตาภควันตังอภิวาเทตวาเอกมันตังอถังสุเอกมันตังทิตาโขเอกาเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีมหาสมโยปมนัสมิงเทวกายาสมคตาอาคตมหาอิมังธรรมสมยังทักขิตาเยวะอปราชิตาสังคันติอทโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีตันตระภิกขโวสมาทหังสุจิตตังอัตโนชุกะมะกังสุสารติวะเนตานิคเหตวะอินทิยานิรคันติปันทิตาติ อัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเชตวากีลังเชตวาปาลิคังอินทกีลังโอหะจะมะเมชาเตจารันติสุทาวิมลาจักขุมาตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเยเกจิพุทธังสรณคตา อาตโขอปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาถังอภาสีเยเกจิพุทธังสารนาคตาเสนาเตคามิสันติอปายภูมิงปหายามนุสังเทหังเทวกายังปริปุเรสันติติอัตโขภควา ภิกขุอามาเตสีเยภุเยนะภิกขเวทัสสสุโลกธาตุสุเทวตาสันนิปติตาโหนติตถาคตังทัสสนายาภิกขุสังคัญจะเยปิเตภิกขเวอเหสุอติตามทนาสุอรหังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาอเหสุงเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสะ เอตระหิเยปิเตภิกขเวภวิสันติอนาคตมัทนาหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัมปีภควันตานังเอตปรมาเยวะเทวตาสันนิปติตาภวิสันติเสยถาปิไมหังเอตระหิอาจิคิสะสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิกิตายิสามิภิกขเวเทวกายานังนามานิเทสิสสามิเท ภิกขเวเทวกายานังนามานิตังสุนาทัสสะทุกังมนสิกโรธาภาสิสสามิติเอวัมพันเตติโขเตภิกขุภควโตปัจจโสสุภควาเอตทะโวจะ สิโลกมนุกัสสามิยะถาภุมาตทัสสีตาเยสิตาคีริขปลังพหิตตาสมหิตาปุถุสิหาวาสลินาโลมหังสัมภิสัมพุโนอุทาตมนัสสะสุทาวิปัสสนามนาวิลาพิญโยปัจจสเตยตวาวเนกปิลวัฏเวตตวมันตยิตถาสาวเกสาสเนระเตเทวกายาปิกตาเตวิชานาถาภิกขโวเตจะอัตตปมะกลุงสุตวาพุทธศาสนังเตสัมปาตุละหุยานาอมนุสานะ ทัสนังอเปเกสตมัทคุงสหัสสังอัทสตลิงสตังเอเกสหัสสานังอมนุสานะมัทสงอเปเกนะตมัทคุงทิสาสภาพุตาหงตจะสพังพิญญายะวาวาคิตวานัสกุมาตโตอมตยิสัทธาสาวเกสัสเนระเตเทวกยาปิกตาเตวิชานาทภิกโว เยโวหังกิตายิสามิคิระหิ อนุปุพโสสตสหัสสาวายะคาภุมกปิรัทวาอิทิมันโตชุติมันโตวนามันโตสัสสิโนมุทัมนาปิกมุภิกุนังสมิติวนังชาสหัสสาเหมวตายขานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนามันโตสัสสิโนมุทัมนาปิกมุภิกุนังสมิติวนังสาตาคิลาติสหัสสายขานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนามันโตสัสสิโนมุทัมนาปิกมุภิกุนังสมิติวนังอิเจเตโสลัสสะสหัสสายขานันตวนิโนอิทิมันโตชุติมันโตนามันโตสัสสิโนมุทัมนาปิกมุภิกุนังสมิติวนังเวสามิตาปัจจสตายขานัน ตาวันนี้โนอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตสัสสิโนมุทัมนาปิกโมภิกุนังสมิติวันนังกุมิโรราชคาหิโกเวปุลสาวิเนสนังปิโยนังสะตะสหสังยะขานังปยิรุปัสสติกุมพิโรราชคาหิโกสุภาสมิติวันนังปุริมาจติสังราชาทัตตาระโทปัสสติคันธปนาธิปติมหาราชายสัสสิโสมุนตปิตัสสะภะโวอินทนามามหาปะลาอิทิมันโตชุติมันโตวนาวันโตยสัสสิโนโมธรรมนาภิกโมภิกุนังสมิติวันนังทักขินันจติสังราชาวิรุละโหตัปปะสาสติกุมันธนาธิปติมหาราชายสัสสิโสมุนตปิตัสสะภะโวอินทนามามหาปลา อิทิมันโตชุติมันโตนามันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกโมภิกุนังสมิติวนังปัจฉิมาจทิสัง ราชาวิรูปโขปสาทตินาคณาธิปติมหาราชายสัสสิโสมุนตปิตัสสะภะโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตนามันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกโมภิกุนังสมิติวนังอุตรันจ ทิสังจตา อุตลัญจะทิสังราชากุเวโรตปัสสติยคานังอธิปติมหาราชายสัสสิโสมุนตปิตัสสะภะโวอินทนามามหาปลาอิทิมันโตชุติมันโตนะมันโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกโมภิกุนังสมิติวันนังปริมาจทิสังทัตตละโททักขิเนนะวิรุฬหโกปัจฉิเมนะวิรูปโขกุโลอุตลังทิสังจตโลเตมหาราชาสมันตาจตุโลทิสาทันทลมนาตังสุวรรณิกปิลวัฏเวเตสังมยาวิโนทัสสะอาคูวาจานิกาสถามายากุเตนทุเวเตนทุวิภูจวิภูโตสหจนโนกามเสโถจักินุคันธุนิคันธุจปานาโทโอปมัญโยจเทวสุโตจมาตาลิจิตเสโนจคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัจจสิโขเจวาติงพลุสุริยวัชสะเอเตจัตเยจราชโนคันธภาสหราชุปิโมตมนาปิกโมภิกุนังตมิติวนังอาถาคูนาภาษานาคเวสาลาสหตชกากัมภะลาสะตาลาอาคูปายคาสหยาติปิยามุนาทตละถะจาคูนาคยสสิโนเอลาวโนมหานโคสุภคาสมิติวนังเยนะคราเชสหสาหลันติทิพาทิสาปคิวิสุทธจักขูเวหายสาเตวนมัชปตาจินตลาสุปนานาอิติเตสัง อิติเตสานามังอภยันตทานาคาราชานามาสิสุปันนโตเขมามากสิพุทโธสนะหหิวจาหิอุปวายันตา นาคาสุปันนานาสารนามกังสุพุทธังชิตาวชิรหัตเถนะสมุทังสุ อสุราสิตาภาตโลวาสาวเสติอิทิมันโตยสติโนกาลกัญชามาภิสมาอสุราธนะเวคสาเวปจิติสุจิติจะผานาโทนมุจีสหสตจะภริปุตานังสัพเพเวโรจนามกาสนะหิตวาภลิงเสนังลาหุพัทธมุปะขมุสมโยธานิ ทะพันทันเตภิกขุนังสมิติวนังอาโปจะเทวาปฐวีจะเตโชวายโยตถาคมุวรุณาวรุณาเทวาสมโมจยัสสะสาสหเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายสสิโนเอทัสเสเตทัตตากายาสพเพนันตวนิโนอิติมันโตชุติมันโตนะมันโตสัสิโนโมธรรมนาภิกมุภิกุนังสมิติวนังเวนัทุจะเทวาสหริจะสมาจะทุเวยมาจันสุเมสเทวาจันทมคุปุรกิตา นะ จันถันสุปนิสาเทวาจันทมคุปุรกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริยมคุปุรกิตานาคตานิปุรกิตวะอาคุมันตวลากาวาสุนังวโสเสโถจโกปะคาปุรินตโตทัสเสเตทัสตถากายสเพนันนันตวนิโนอิติมโตจุติมันโตนะมันโตสติโนโมธรรมนาปิกโมภิกุนังสมิติวนาอาถาคูสาวภูเทวาชลามคิจิขะเลวะลีตกาจะโลชาจะอุมมาปุพานิพาสิโนวารุณาสหธรรมาจะอจุตาจะอเนชกาสุริยาลุสิลาอาคูอาคูวาสวนิสิโนทัสเสเตทัสถากายสเพนันนันตวนิโนอิทิมโตชุติมันโตนะมโตสัสสิโนโมธรรมนาภิกโมภิกุนังสมิติวนัง สามนามหาสมนามนุสามนุสุตมาทิตาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาถาคูหริโย อาถาคูหรโยเทวาเยจโลหิตวาสิโนบลาคามหาบลาคาอาคูเทวายสัสสิโนทัสเสเตทัสสถากายสเพนานันตวนิโนอิติมโตชุติมันโตนะมันโตสัสสิโนโมธรรมนาปิกมุภิกุนังสมิติวนังสุกากาลุมหาอนาคูเวคานัสสะโอทาตะกยะหะปมุขะอาคูเทวาวิจักขณาสถามตาละคชามิสกาจยัสสิโนทานายังอาคาปชุโนโยทิสาภิวั อะทะนายังอาคาปชุโนโยทิสะอภิวัสติทัสเสเตทัสสะกายสเพนันนันตวนิโนอิทิมโตชุติมันโตนะมันโตสัสสิโนมุทัมนาปิกมุภิกุนังสมิติวนัง เคมิยาทุตายามากาทกาจยสสิโนสัมพิตกาลามาเสถาโชตินามาจาสวานิมาลติโนอาคู ปะระนิ โชตินามาจะอสวานิมาลติโนอาคูอาถาคูปนนิมิตาทัสเสเตทัสสะกายสเพนันนันตวนิโนอิทิมโตชุติมันโตนะมันโตสัสสิโนมุทัมนาปิกมุ ภิกขุนังสมิติวนัง สัทเหเตเทวนิกายาสัพเพนันตวนิโนนามันวะเยนะอคันชุเยตเยตทิสาสหโปพุทธจาติมังกีลังควาตินะ ตินนะมานาสวังทะเขมคตลังนะคังจันถังวาสิตาติตังสุภมาปรมโตจัปุนตอิทิมโตสาสันนัง กุมาโลติสาโสจัสโสบาคสมิติวนังสาสมสัพพมโลกานังมหาพมพิติทติอุปปันโนชุอุปปันโนชุติมันโตพิสมากายโยยสัสสิโสทัสเสสาอิสระอาคูปเจกะ วะสะวัติโนเตสัญจะมัชฌโตอาคาหริโตปริวาริโตเตจะสเพภิกเตสินเทเทเวสภมเกมาลเสนาอภิกามิปัสสกานะหสามัติยังเอทาขนาทาปันตทาละเคนะปันธมุทุโวสมันตาปริวาเรธรรมโวมุจิทโกจิตนางอิติตถามหาเสโนกนะหเสนาอเปสอิปานินาตละมหาจะ สารังกตวานะเพระวังยถาโปสโกเมโค สารังกตวานะเพระวังยถาโปสโกเมโคทยนะยันโตสวิจุโกสวิชุโกตถาโสปจุทาวติสังกุโทอสยังวเสตาจาสพังปิญญายาววกิตวานจักขุมันตโตมันติยิสถาสาวเคสัสเนระเต มาลาเสนาภิกตาเตวิชานาถาภิกโว เตจะ ātappamakaruṃ sutvā buddhassa sāsanaṃ vītarāgehi pakkāmuṃ nesaṃ lomampi iñjayuṃ. Sabbe vijitasaṅgāmā bhayātītā yasassino modanti saha bhūtehi sāvakā te janesutāti. บทสวดจุลชัยปกรณ์ Namo me buddhatejasā ratanattayadhammikā tejapasiddhi pasīdevā nārāyaparamesurā siddhibrahmā ca indā ca catulokā gambhīrakkhakā samuddā bhūtuṃ gaṅgā ca brahmā ca sabrahmajayapasiddhi bhavantu te. Jaya jaya dharaṇi dharaṇī udadhi udadhī nadi nadī jaya jaya gaganalatanalanisai nirayasai nirayasai sena merurājabalanarajī jaya jaya gambhīrasombhī nāgendanāgī pisācabhūtakālī jaya jaya dunnimittarogī jaya jaya siṅgīsudādānamukhajā jaya jaya varuṇṇamukhasātrā jaya jaya campādināgakulagandhaka jaya jaya gajjagonnaturaṅga sukarabhujaṅga sīhabyagghadīpā jaya jaya varuṇṇamukhayātrā jita jita senārī puna suddhi naradī jaya jaya sukhā sukhā jīvī jaya jaya dharaṇītale sadā sujayā jaya jaya dharaṇī sānatin sadā jaya jaya maṅkarājaraññā bhavagge jaya jaya varuṇṇayakkhe jaya jaya rakkhase surabhujatejā <coughs> jaya jaya brahmendagaṇā jaya jaya rājādhirāja sājjaya jaya jaya paṭhaviṃ sabbaṃ jaya jaya rātahattā jaya jaya arahantā paccekabuddhasāvaṃ jaya jaya mahesuro haro harindevā jaya jaya brahmā surakkho jaya jaya nāgo viruḷhako virūpakkho candimā ravi indo ca venateyyo ca kuvero varuṇopi ca aggi vāyo ca pājuṇho kumāro dhataraṭṭho dhataraṭṭhako aṭṭhārasa mahādevā siddhitāpasa-ādayo isino sāvakā sabbā jaya rāmo bhavantu te jaya dhammo ca saṅgho ca dasapālo ca jayakaṃ etena jayatejena jayasotthī bhavantu te. Etena buddhatejena hotu te jayamaṅgalaṃ. Jayopi buddhassa sirīmato ayaṃ mārassa ca pāpimato parājayo ugghosayaṃ bodhimaṇḍe pamoditā jaya tadā brahmagaṇā mahesino. Jayo ปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลัสสะจะปะปิมะโตปะราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาอินทะคะนามเหสีโนชโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลัสสะจะปะปิมะโตปะราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถานเทวะคะนามเหสีโนชโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลัสสะจะปะปิมะโตปะราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถาสุปันนะคะนามเหสีโนชย ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลัสสะจะปะปิมะโตปะราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชยตถา นาคาคะนามเหสีโน ชัยโยปิพุทธัสสะสิริมะโตอายังมาลัสสะจะปะปิมะโตปะราชโยอุโคสยามโพธิมันเทปโมทิตาชัยยตถาสัพพัมมะคะนามเหสีโนชยันโตโพธิยามูเลสักยานังนันทิวัฒโนเอวังตวังวิทโยโหหิชยันสุชยมังคะเลอปราชิตาปาลังเกสีเสปทวิปุคะเลอภิเสเกสัพพพุทธานังคปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคลังสุปะภาตังสุหูติตังสุขโนสุมุหุโตจะสุยิทังพมจาริสุปทักขินังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานาลพันตันเทปทักขิเนเตอัฏฐรัตถา รัตถาสุขิตาวิรุฬหะ วิรุฬหาพุทธศาสเนอโลคาสุขิตาโหนตุสหสัม เพหิยาติภิสุนันตุโพนะโตเยเทวะอสมิงฐาเนอธิคตาทีคายุกาสถาโหนตุสุขิตาโหนตุสัพพทา ละขันตุสัพพสตานังละขันตุชินะสาสนังยากาจิปัฏฐนาเตสังสัพเพปุเรนนะตุมโนกะ นะมโนรถายุตะ กาเลปวัสสันตุวสังวสาวลหกาโลคาจุปัทวาเตสังนิวาเลนะตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตะสุขังอรหันตุ ยะถาละหัง บทสวดธัมมนิยามสุตตะตัง เอวัมเมสุตัง เอกังสมยังภควาสาวัตถิยังวิหารติเชตะวะเน อนา กปิณฑิกัสสะอาเลอาราเมตันตระโขภควาภิกขุอามันเตสิภิกขโวติ ภะทันเตติเตภิกขุภควโตปัจจโสสุงภควาเอตทะโวจะอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอุ อนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาถาตุธรรมทิตตาธรรม นิยามตาสัพเพสังขาราอนิจจติ ตัง ตถาคโต อภิสัมพุชฌติ อภิสเมติ อภิสัมพุชฌิตวา อาภิอภิสเมตวา อาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัญญาเปติวิวรติวิภาชติอุตานิกะโรติสัพเพสังขาราอนิจจาติอุปาทาวาภิกขเว ตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติอภิสัมพุชฌิตวาอภิสเมตวาอาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัญญาเปติวิวรติวิภาชติ อุตานิกะโรติสัพเพสังขาราทุกขาติ อุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวะสาธาตุธรรมทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพธรรมาอนัตตาติ ตังตถาคโตอภิสัมพุชฌติอภิสเมติ อภิสัมพุชฌิตวาอภิสเมตวา อาจิคติเทเสติปัญญาเปติปัญญาเปติวิวารติวิภาชติอุตาอุตานิกะโรติสัพเพธรรมาอนัตตาติ อิทามาโวจะภควาอัตตมนาเตภิกขุภควโตภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อาตีตังนานวะคเมยัง นะเมยะ คะเมยะนะปฏิกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควร ตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึง ยะทาตีตังปะหีนันตังอปปัตตจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มาปัจจุบันนันจะโยธัมมังตถาตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังคุปังตังวิธามนุปรูหเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นๆอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้อาเชวะกิจจมาตัปปังโกชัญญามรณังสุเว ความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นะหิโนสังฆลันเตนะ มหาเสเนนะปัจจุนา เพราะความเพราะการผัดเพี้ยนต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเราเอวังวิหาริมาตา ปิงอโหรตะ มะตันทิตังตังเวพเทกะละโตติสันโตอาจิคาเต มุนิมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันและกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่ แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคะปัจจะเวกะขณะสัพเพสังขาราอนิจจาสังขารคือร่างกายจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไป มีแล้วหายไปสัพเพสังขาราทุกขาสังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกข์ทนยาก มันเป็นทุกข์ทนยากเพราะเกิดขึ้นแล้ว แก่เจ็บตายไปสัพเพธรรมาอนัตตา สิ่งที่สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของ เราว่าตัวว่าตนของเราอุทะ อะทุวังชีวิตตังชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อวสังมยามะลิตพัง อันเราจะพึงตายเป็นแท้มรณะปริโยสานังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิยะตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยงมรณังเมนิยะตัง ความตายของเราเป็นของเที่ยงวัตตะควรที่จะสังเวช อะยังกายโยอะจิรัง ร่างกายนี้มิได้ตั้งอยู่นาน อเปตะวิญญาโน ขันปราศจากวิญญาณ ชุนโทอันเขาทิ้งเสียแล้ว อาทิเสสติจักนอนทับปะทวิง ซึ่งแผ่นดิน กะลิงคะลังอิวัง ประดุจดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืน นิรันถัง หาประโยชน์มิได้ อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวยธรรมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปชิตวานิรุชันติ ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปสะโมสุโข เปเตสังวูปะสะโมสุโข ความเข้าไปสงบระงับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามารันติจะ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มาลิงสุจะมาลิสา มาลิสะเลที่ตายแล้วและกำลังจะตาย ตะเถวะหังมาลิสามิ เราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกัน นัตถิเม เอตทะสังสโย ความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกิจิ ยังกิจิสุสลังกัมมังสัมเพหิ พะเตหิกะตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนะโตเยเทวะอสมิงฐาเนอาทิคตาทีคายุกาสัทธาโหนตุ สุกิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพยาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพ อายาติกาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพ ปิสาสัพเพยขาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพอาจาริยุปัชฌายะสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุสัพเพนักขัตตาสุขิตาโหนตุทุกขาปมุจจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุ ทุกขาปมุจจันตุสัพเพสามะตินังสมิทังชันสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวดนะโม โพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอาคันติมายาอิติภควา ปันติทานาคาถายาเทวตาสันติวิหารวาสิเนถุเปคะเลโพธิคะเลไตหิงไตหิงดาธัมมาทาเนนะภวันตุปุสิตาโสถิงกะโลนะเตทาวิหารมันทะเลเทราจมัชชานวกาจัพิกโวสารามิกาธานาปฏิอุปสกาคามาจาเทสานิคมาจะอิสระสัมปานาภูตาสุกิตาภวันตุเตชาลาภุชาเยปิจาอัฏฐสัมภวาสังเสทชาตาอภโวปปาติกานิย สังเสทชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวลังปฏิจเตสัมเพปิทุกขสักกโลนตุ สังขยัง Ṭhātu ciraṃ sataṃ dhammo dhammaddharā ca puggalā saṅgho hotu samaggo va atthāya ca hitāya ca amhe rakkhatu saddhammo sabbepi dhammacārino vuḍḍhiṃ sampāpuṇeyyāma dhamme ariyappavedite. Pasannā hontu sabbepi pāṇino buddhasāsane sammā dhāraṃ pavajjanto kāle devo pavassatu vuḍḍhibhāvāya sattānaṃ samiddhaṃ netu medaniṃ. Mātā pitā ca atrajaṃ niccaṃ rakkhanti puttakaṃ evaṃ dhammena rājāno pajaṃ rakkhantu sabbadā. Devatāuyyojanagāthā. Dukkhappattā ca niddukkhā bhayappattā ca nibbhayā sokappattā ca nissokā hontu sabbepi pāṇino. Ettāvatā ca amhehi sambhataṃ puññasampadaṃ sabbe devānumodantu sabbasampattisiddhiyā. Dānaṃ dadantu saddhāya sīlaṃ rakkhantu sabbadevatā bhāvanābhiratā hontu gacchantu devatāgatā. Sumaṅgalagāthā. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbabuddhānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbadhammānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Hotu sabbaṃ sumaṅgalaṃ rakkhantu sabbadevatā sabbasaṅghānubhāvena sotthī hontu nirantaraṃ. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. Sabbe buddhā balappattā paccekānañca yaṃ balaṃ arahantānañca tejena rakkhaṃ bandhāmi sabbaso. ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้านางสาว Sumonta Yaemprayong ได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งผลบุญนี้จงเป็นสัพพสิริมงคลแก่ข้าพเจ้านางสาว Sumonta Yaemprayong และครอบครัว ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกข์โศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง มีสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจน ขออย่าได้ขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในการบุญในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและผู้บูชาทุกประการเทอญ